บาบาคะ ใครคือพระยาธรรมมิกราช
ใครคือพระยาธรรมมิกราชนะลูก ใครสักคนหรือสิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่จะมากอบกู้พระธรรม คือตอนนี้มันเป็นต้นกลียุค ทุกคนไม่ว่าจะในศาสนาใดก็รอคอยพระยาธรรมมิกราช ศาสนาพุทธจับตาว่าพระศรีอริยเมตไตรที่จะมาในอนาคตคือพระยาธรรมมิกราช ในคริสตศาสนาเรื่องราวของพระเมสสิยาที่จะกลับมาอีกครั้ง เขาก็เชื่อว่าท่านคือพระยาธรรมมิกราช และในศาสนาอิสลามที่รัก ก็เชื่อว่าพระเจ้าจะปรากฏในยุคของการพิพากษา ฉะนั้นธรรมมิกราชในศาสนาฮินดูก็คือ ท่านกาลกิหรือเชื่อว่าเป็นอวตารของพระวิษณุพระเป็นเจ้า นี่แหละลูกคือบุคคลนั้นที่จะมากอบกู้ภัยพิบัติ ของโลกที่จะมาสถาปนาศาสนาและศาสนาก็จะรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งในยุคนั้นลูก
บาบาคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าใครตัวจริง ใครตัวปลอม
พญาธรรมมิกราชจริงเนี่ย ก็คือต้องมาพร้อมคุณธรรม พระธรรม ความเมตตากรุณา และความเปี่ยมไปด้วยรัศมีของความแจ้งธรรม ฉะนั้นพูดตรงๆว่าเราจะมาตัดสินกันถูกผิดว่าบุคคลใดเป็นพญาธรรมมิกราชหรือไม่ จากมุมมองปุถุชนย่อมเป็นไปได้ยากเหลือเกิน แต่สิ่งหนึ่งซึ่งเราจะเอามาเป็นกรอบหรือเป็นตัวคัดกรองเนี่ยก็คือให้ดูว่าเขาพูดพระธรรมของพระพุทธเจ้าไหม เขาสื่อสอนสัจธรรมมันเป็นสากลที่ลงที่เดียวกันคือความสุขร่มเย็นไหม เขาก่อปองด้วยกุศลธรรมไหม เขาชักชวนผู้คนทำชั่วทำเลวหรือเปล่า พูดง่ายๆคือพญาธรรมมิกราชนั้น จะอยู่ในฝ่ายกุศล แต่จะไม่อยู่ในฝ่ายมาร เพราะฉะนั้นให้ดูตรงนี้ลูก อันนั้นก็คือเรื่องที่เราจะต้องสืบค้นต่อไปในอนาคต
บาบาคะ ทำไมตอนนี้โลกถึงดูเดือดร้อนจังเลยคะ
มันเป็นกฎของวงรอบจักรวาล จักรวาลทั้งหลายรวมถึงโลกของเราเนี่ยมันก็อยู่ในกฎของความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ฉะนั้นยุคทองยุคศิวิไลได้ผ่านไปนานแล้ว ตอนนี้ได้เข้ามาอยู่ในต้นกาลียุค ธรรมชาติของต้นกาลียุคคือเดือดร้อนแผดเผาผู้คนเสื่อมจากพระธรรม ผู้คนหันไปทำผิดคิดชั่วกันเยอะ ฉะนั้นเมื่อผู้คนผิดจากพระธรรม มันก็เลยกลายเป็นมีชีวิตที่อยู่กับบาปฉะนั้นบาปที่แผ่เป็นวงกว้างและกว้างมากๆ มันก็ส่งกระแสของความร้อนการเบียดเบียน ฉะนั้นมันเป็นธรรมดาของกาลียุคลูก เราต้องอยู่ให้เป็นนะในยุคนี้ ผู้ที่อยู่เป็นจะอยู่รอดและปลอดภัยและมีความสุขที่สุดในกาลียุคลูกเจริญเจริญ
บาบาคะ อะไรคือทางรอดของมนุษยชาติ
ง่ายมากลูก มนุษย์ที่ทำผิดก็กลับใจซะ กลับมาเป็นคนดี เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ผลจากการเชื่อมารมันก็ทำให้เขาทำผิด ที่เดือดร้อนกันเพราะอะไร เพราะหนึ่งมนุษย์ผิดต่อคุณธรรมของตนเอง แทนที่จะพัฒนาความประเสริฐ แต่ก็กลับไปพัฒนาไปในทางต่ำตม ในขณะเดียวกันมนุษย์ทำผิดต่อธรรมชาติที่มีคุณ ธรรมชาติต้นไม้ใบหญ้าผืนป่านั้นมีคุณอนันต์ต่อมนุษย์ทั้งโลก แทนที่มนุษย์จะเสพธรรมชาติอย่างเคารพ เพื่อทดแทนจะมีการฟื้นฟูจะมีการถนอมธรรมชาติ แต่กลับใช้ธรรมชาติไม่เป็น ฉะนั้นเมื่อใช้ธรรมชาติไม่เป็นและไม่แคร์ก็ทำให้ธรรมชาติเสียสมดุล น้ำเสีย ดินเสีย อากาศเสีย ต้นไม้ในป่ามีไม่พอ มันก็เกิดความร้อนความแผดเผาให้มนุษย์เดือดร้อน จะต้องสำรวจตัวเอง เริ่มจากตัวเองซะก่อน หันมาเป็นคนดี หากที่ผ่านมามีพฤติกรรมทำผิดคิดชั่วเบียดเบียนตนเอง เบียดเบียนผู้อื่น ก็ควรจะหยุดพฤติกรรมเลวร้ายเหล่านั้น กลับมาศึกษาพระธรรมเพื่อที่ตนนั้นจะได้อยู่กับคุณธรรมความดี และเมื่อมนุษย์ทั้งโลกได้จริงใจต่อความดี จริงใจต่อความคำสอนของพระครุศาสดาเจ้าที่กล่าวดีๆเอาไว้ในศาสนากุศลของตน หากทำได้อย่างนี้นั่นคือทางรอด แต่สิ่งนี้ถ้าเราพูดตามจริงแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่ามันเป็นเรื่องของยุคเสื่อม ความเสื่อมย่อมเสื่อมขึ้น นี่แหละคือทางรอด ฉะนั้นพุทธบุตรหรือผู้ซึ่งหวังความเจริญรุ่งเรือง อยู่ในยุคนี้ต้องอยู่ให้เป็น ฉะนั้นเปลี่ยนที่ตัวเรา เริ่มที่ตัวเรา เมื่อเราเปลี่ยนที่ตัวเราเริ่มที่ตัวเรานั้น หันมาก่อร่างสร้างความดี ผลของความดีก็จะทำให้เราเป็นคนใหม่ คนใหม่ที่ตายจากความผิดมาเกิดใหม่ในความรู้ ตายจากความชั่วที่เคยทำมาเกิดใหม่ในความเป็นคนดี นั่นแหละลูกความดีเท่านั้น ความรู้จักธรรมเท่านั้น ความฉลาดเท่านั้น ความใฝ่ดีเท่านั้นจะทำให้มนุษย์นั้นรอดจากภัยพิบัติได้มากลูกเจริญเจริญ